ซอกแซกอาเซียน ทุกซอกทุกมุมของอาเซียน มีเรื่องราวที่ค้นหาได้ไม่รู้จบ โดยกิติมาภรณ์ จิตราทร พิษรักเทวาลัยนครวัด หลังจากที่กษัตริย์เขมรละทิ้งเมืองพระนคร หรือนครวัดนครธม เพื่อหลีกหนีการรุกรานของสยามตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้ว มีหลักฐานว่ากษัตริย์เขมรพระองค์ต่อๆมายังเสด็จไปบำเพ็ญพระราชกุศลที่ปราสาทนครวัดเป็นระยะระยะ ซึ่งเวลานั้น นครวัดได้ถูกเปลี่ยนจากเทวสถานในศาสนาฮินดูเป็นพุทธสถาน โดยมีวัดอยู่ภายในปราสาทสองวัด จึงกล่าวได้ว่าถึงแม้ตัวเมืองพระนครอันกว้างใหญ่จะถูกทิ้งร้าง กระทั่งมีป่าคลุม แต่ปราสาทนครวัดไม่เคยถูกปล่อยให้รกร้างเลย จะมีชาวบ้านหรือพระสงฆ์เฝ้าดูแลอยู่ตลอด พระพญาตูเป็นกษัตริย์เขมรยุคหลังเมืองพระนครอีกพระองค์หนึ่ง ที่มีตำนานเกี่ยวพันกับนครวัด ทว่าเป็นตำนานรักอันรันทดที่นำความตายมาสู่พระองค์ ในหนังสือประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาระบุว่า เมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งตรงกับรัชสมัยพระเจ้าปราสาททองแห่งกรุงศรีอยุธยา พระราชบิดาของพระพญาตู คือพระเจ้าชัยเชษฐาที่สองเสด็จสวรรคต แต่พระองค์ยังอยู่ในระหว่างทรงผนวดยังขึ้นครองราชสมบัติไม่ได้ พระอุทัยซึ่งเป็นพระปิตุลาหรือลุงจึงเป็นผู้สำเร็จราชการดูแลบ้านเมืองแทน ครั้นเมื่อทรงลาผนวดแล้วขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จธรรมราชาราชสมภาร มีพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือยกทัพไปตีเมืองโคราชของสยามแต่ไม่สำเร็จ ได้แต่กวาดต้อนชาวเมืองมาราวหนึ่งหมื่นคน ส่วนพระอุทัยทรงแต่งตั้งเป็นพระอุปราช ซึ่งดูเหมือนจะยังมีบทบาทสูงในราชสำนักเขมรเวลานั้น จนถึงพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สมเด็จพระธรรมราชาหรือพระพญาตูก็ถูกพระอุทัยปรงพระชน เพราะพระองค์ลอบรักกับนางสนมที่เป็นชายาของพระอุทัยนามว่าบุปผาวดี ทว่าในพระราชพงศาวดารเขมรที่ศาสตราจารย์มาดแลนจิโตอ้างถึงเล่าไว้อีกอย่างหนึ่งว่า พระอุทัยซึ่งเป็นพระปิตุลาเป็นผู้แย่งคู่หมั้นของพระองค์คือเจ้าหญิงบุปผาวดีและสมรสกับนางจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อพระพญาตูเสด็จมาที่เมืองพระนคร ทรงได้พบกับเจ้าหญิงอีกครั้ง และทรงได้ปฏิพัทธ์กับนางบนบันไดของลานชั้นนอกแห่งปราสาทนครวัด การแสดงความรักเช่นนี้ต้องจบลงด้วยความเศร้าโศก เพราะการต่อมาคู่รักทั้งสองพากันหลบหนีไป แต่ที่สุดก็ถูกทหารของลุงจับได้และลงโทษประหารชีวิต ที่มาจากประวัติเมืองพระนครของขอมโดยศาสตราจารย์มาดแลนจิโต แปลโดยศาสตราจารย์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุล และประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาโดยชาอวมและคณะ แปลและเรียบเรียงโดยสารติภักดีคำทีละเรื่องทีละภาพ สารคดีมิติใหม่จากบันทึกการเดินทางสามทศวรรษในภูมิภาคอาเซียนของธีรภาพโลหิตกุล สร้างสรรค์ดนตรีโดยนิพนธ์เรียบเรียงและบุญชัยชุนหรักโชติ